สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะมาชวนทุกคนทำไก่ทอดง่ายๆกินกันค่ะ ล้างไก่ให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนแรก แม่เจี๊ยบใช้ปีกบนในการทำไก่ทอดวันนี้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไป2ช้อนแกงนะคะ แม่เจี๊ยบทำให้มะนาวกิน มะนาวบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พักไว้ 5 นาทีนะคะ พักครบ 5 นาทีแล้วเราก็มาใส่แป้งทอดกรอบกันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราใช้ไฟปานกลางในการทอดนะคะ สุกแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยจ้า ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ